ของมันแรงอย่าพูดว่าแพงนะครับ คันนี้หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นไมล์เพียงแสนสามหรูกว่า GLC ลุยกว่า X สาม ก็ต้องเป็นคันนี้เลย Porsche Macan สองจุดศูนย์ Turbo นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้นะ ภายนอกว่าดูหรูนะ ภายในผมว่าดูหรูกว่าภายนอกอีกครับ ขับในเมืองก็หนึบขับทางไกลก็เฉียบนะครับ แค่คุณได้ลองมานั่งนะ ภายในสีครีมแบบนี้นะครับ กับโลโก้พอร์ชหน้าจอปุ่มฟังก์ชันต่างๆ มีมาให้ครบถ้วนหมดเลย ทั้งในเมืองและก็ต่างจังหวัดเนี่ยเหมาะกับการใช้งานมากๆ เพราะว่าไซส์เขาไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป ทุกอย่างมันอยู่ในตำแหน่งที่ควรอยู่นะครับ ปุ่มทั้งหมดเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมทั้งหมดเลยนะครับ มันถูกดีไซน์ออกมาให้ใช้งานได้ง่าย หรือจะเป็นปุ่มเบรกนะครับ มีมาให้ครบเบาะคันนี้นะครับ ได้ความหรูหราแบบผู้บริหารชัดๆเลยนะครับ หนังด้านข้างเป็นหนังแท้ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นหนัง Alcantara นะครับ ไม่ร้อนนะครับ ดูแลรักษาง่าย Macan คันนี้นะครับ ไม่ได้ทำให้คุณหลง แต่มันจะทำให้คุณลืมรถคันอื่นไปได้เลยครับ เพราะ sizing การขับขี่เนี่ยมันตอบสนองได้ดีมากๆเลยฮะที่สำคัญเลย ราคาเพียงหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นคุณได้ Porsche ไซส์ดีๆ ขนาดนี้ไปใช้แล้วนะครับ ปี สองพันสิบห้า ไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับ กับ Porsche Macan คันนี้